ยกนิ้วหน่อยไหม ช่องสองน้องใหม่
โอเคครับ
มารับนะ
มารับที่นี่นะกี่โมง
มารับที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่ไหนก่อน
ก็เดี๋ยวเราเราคุยกันให้จบ แล้วพอตอนเย็นพอมามันก็ก็เข้าที่พักกันเนาะอาบน้ำท่าอะไรกัน
นี่เดี๋ยวออกมาเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน
เสร็จแล้วเราก็ไปที่เทปลอด แต่อย่างเงี้ยอยากให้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 เป็นคณะ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเย็นนี้ของเจ๊มีสมาชิกของสมาคมสื่อมวลชนน่ะเข้าไปร่วมด้วยประมาณยี่สิบคน ตามระเบียบของไอ้ทททมันต้องให้เจ๊เอาลายเซ็นถึงห้าสิบคน แต่ว่าเราอ่ะมันมีมาสามสิบเจ๊เลยต้องหายี่สิบผู้ที่ที่ที่บอกพวกเราอะนะอันนั้นน่ะก็จะเข้าไปให้ครบแล้วก็เอ่อพักผ่อน ไม่ต้องนาน หกโมง หกโมงเราก็ไปพร้อมกันที่โรงแรมเทวลอดห้องอัญมณีชั้นบน ห้องอัญมณีอยู่ชั้นบน เจ๊ก็เตรียมก็มีคาราโอเกะมีอะไรเงี้ยนะเอาไว้ให้พวกเรา ยกเว้นแอลกอฮอล์เจ๊ไม่มีใครจะมีก็ไปเองนะเว้ยไม่มีนะเว้ยไม่มีตังค์เอาไปเอง เฮ้ยงานนี้ไม่มีแอลกอฮอล์
อ๋อมีค่ะข้างในค่ะ
อ๋อร้านเจ๊แหม่มเนี่ยที่เขากินก่อนกินก่อนซื้อ
อ๋อ ให้จำลองจ่ายเงินแทนได้
อืมทุเรียน
ว่าช้างตาย
ดูก่อนได้ค่ะถ่ายรูปได้ค่ะ อยากได้แบบไหนถามนะคะ ชะนีเกาะช้างมีค่ะ เรียนสถานีเบอร์หยิบมีค่ะ มีค่ะ เบอร์สองร้อยยี่สิบค่ะ ชะนีจันร้อยเก้าเก้าค่ะ
ทุเรียนหาไม่เจอทุเรียนอันไม่เอา
ข้างบนอ่ะ ใครถูก สามศูนย์ศูนย์โอ้สามแปดแปด
แปด
อ๋อหนึ่งแจ้
ผมไม่เคยซื้อเลย รัฐบาลนะ แปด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 เก้า
มันเดินแล้วมันยุบยุบยุบ
มันยุบยุบไปอ่ะ
ไม่มันยังดีกว่ากระจก
โอ้ทุเรียน โอ้ทุเรียนใบไปไหนหมดแล้ว แหมถ้ามีลูกก็สวยเลยนะ
อันนี้ลูกดกนะ นี่เท่ากับที่ซื้อ
นี่ต้องยืนมุมนี้ นี่นะขายให้ เอารูปอันนี้เอานั้นก็ได้กล้องกี่มา
ยืนมุมนี้ยืนมุมนี้ โอ้โหหมอนลำลำเขาเลย
เห็นไหม
หันมา
วนอยู่ข้างล่าง หนูกลัวหัวหล่น
อ๋อไม่ต้องไม่กลัวอันนี้เขาทำสองชั้นแต่ค่อยค่อยๆลง
แสงจันทร์ผ่องวันเพ็ญ แสงจันทร์เพ็ญ
ยินดีนะคะยินดีต้อนรับพวกเราสื่อมวลชนจากภาคกลาง ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะคะ เอ่อของพวกเราเนี่ย นะคะก็จะเรียนให้ทราบว่า ทุกคนเนี่ยมีมีเอ่อ มีสถานีประจำกันอยู่ทุกคนทุกคนทำช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าช่องเก้า ไอทีวีช่องแปดนะแล้วก็ เอ่อไทยรัฐแล้วก็ อมรินทร์คือทุกคนเนี่ยทำกันหลายๆช่องแต่อยู่ในแต่ละของจังหวัดตอนนี้เราก็กำลังจดลิขสิทธิ์เนาะจดกำลังกำลังจดจดเออจะทำโทรทัศน์เนาะพวกเราพวกเรารวมตัวกันตรงนั้นเพราะฉะนั้น เราก็คิดว่าพวกเรากันในในการทำงานครั้งนี้คงจะสามารถช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดของแต่ละจังหวัดได้เป็นอย่างดี
ผู้สื่อข่าวจันทบุรี นะครับ แล้วก็ผู้สื่อข่าวจากยี่สิบจังหวัดภาคกลางนะครับผมในฐานะผู้ว่าการจังหวัดก็รู้สึกยินดีและรู้สึกขออนุญาต รู้สึก ไงดี ขอบคุณที่ท่านมาเยี่ยมเยียนจังหวัดจันทบุรีนะครับเพราะจันทบุรีเราเนี่ยมอตโต้คำนึงคือสุขทุกวันที่จันทบุรีนะครับแล้วท่านมาหน้าได้ถูกจังหวะพอดีเลยพรุ่งนี้พี่หมวยพาไปกินทุเรียนป่ะเนี่ย หน้านี้หน้านี้ปีนี้
ที่ชบารีสอร์ทไป
อ๋อชบาอ๋อพี่แหม่มชาวก่อนดูแลอย่างดีใช่ไหมขอบคุณล่วงหน้าก่อนนะครับก็กราบเรียนว่าจังหวะนี้นะครับก็จันทบุรีเราผลไม้คือที่เรามีชื่อเสียงที่สุดคือทุเรียนออกนะครับปีนี้คาดการณ์ก็ผลผลิตตกหน่อยนะครับเราคาด
ไป
เจ็ดแสนตันน่าจะเหลือ ห้าแสนตันได้นะครับตอนนี้ออกไปที่จีนแล้วประมาณแสนตันนะครับก็ทยอยไปนะครับก็กราบเรียนฟังเจ๊หมวยไปทางจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็เอาใจช่วยนะทางชมรมสื่อเห็นพี่หมวยฮะจะรวมตัวใช่ไหมฮะ ผมเห็นด้วยนะผมว่าสมัยเนี้ยเนี่ยเรียนทุกท่านนะเพราะสื่อเดี๋ยวนี้ ไว นะแล้วสื่อโซเชียลดีไวมากนะกระแสนี่แป๊บเดียวนี่จุดกระแสได้อย่างพี่น้องผมนะท่านว่าปาจีนเห็นป่ะแป๊บเดียวเองเซ็นเซ็นคำสั่งที่ปรึกษาแป๊บเดียวต้องถอนทิ้งทันทีอันนี้เพราะกระแสโซเชียลจริงๆนะครับแล้วกราบเรียนท่านว่านะครับเอ่อเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ต้องไปยักษ์ใหญ่
ไหนใคร ลงเอาคู่ไป ไหนใคร มันพูดคำลำพันจากที่ว่าใจเรา ก็ดูเอา พี่เองมันเฝ้าหลอกเรา ต่อไป พี่จะเอาทำไม เปลี่ยนแปรผันเอง พี่ฝากกับใจ น้องใจ ในไทย นกเขาคู่มัน ในกัน ขอนกเขาคำรำพัด ที่ว่าใจเรา ห่วงเอา ที่เห็นในเจ้าเราต่อกัน จะเอายังไม่เกลียดแต่ฉันเลย ขอบคุณมากครับ
พอเอาหนังแก้บน อ้าวพี่ต่อเทียนเป็นสองเล่ม มันยังไม่ครบ นี่พี่ แล้วก็เอาน้ำมันเติมตะเกียงก่อนนะ พอเติมมันตะเกียง นะครับเนี่ยอ่าทำบุญใส่ช่องลูกศรเนี่ยครับพี่ เนี่ยลูกศรตรงนี้เลยครับ ทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าโลกเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นโรงพยาบาลหลวงรักษาฟรีไม่ต้องเสียเงินแม้พอท่านขึ้นไปข้างบนหน้าเสาหลักเมืองเดี๋ยวท่านจะเห็น เสาหลักเมืองปีเดียวสองพระองค์อ้าวพี่เก็บเงินเนี่ยอะไรตกครับหลวงปู่ศิลาหลวงพ่อสุริยันอาจารย์ตอบท่านให้โรงพยาบาล เพราะกับญาติโยมที่ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลและแม่ใส่ช่องนี้ครับ สิบบาทยี่สิบบาทได้เลยพี่ก็ได้ แล้วก็หลวงพ่อสุริยัน แล้วก็อาจารย์ต้องวัดท่าสแมงร้อยเอ็ดแล้วท่านยังทำบุญโรงพยาบาลได้คนละหมื่นเลยนะเนี่ยเออแต่อ้าวพี่ทำบุญร้อยบาทรับยังไงเรียนให้กับอาจารย์ โรงพยาบาล โรงเรียนมหาวิทยาลัย
พอโตมาแล้วหนูจะบอกว่าหนูเคยมาแล้วแม่ถ่ายตลอด